สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงโรงแรมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันเลย
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ล็อบบี้โรงแรมเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังเช็คอินนะ จริงๆเช็คอินไปแล้วแต่สมาชิกยังไม่ครบนะคะ ก็เลยนั่งรอกันที่หน้าล็อบบี้นะ พี่อันพี่เป้และน้องเอย่ายังมาไม่ถึงนะคะ ตอนนี้เนี่ยพนักงานเขาก็เอา Welcome Drink พร้อมผ้าเย็นมาเสิร์ฟค่ะ
Welcome drink นะ น้ำมะนาว
ไปไหนครับแอม
ตอนนี้เรากำลังขับรถไปที่จอดรถนะคะทุกคนเดี๋ยวดู ข้างหน้าดูข้างหน้า
โอ้เป็นเรื่อง
นี่
เดี๋ยวเราไม่ได้
อันนี้คือที่จอดรถนะคะ ต้องลงมาชั้นใต้ดินเลย
โอ้ มีรถน้ำรถนี่
แล้ว เราต้องตรงไปก่อน
ใช่
รู้ตามอย่าง
นั่นน่ะ ตัวพี่ยืนเลย น่าจะจอดในนี้แหละ ตรงไป
แล้วก็เลี้ยว
ใช่
พังงาภูเก็ตกระบี่ ก็มีรถรับส่ง
นั่นนะนั่นนะ
นี่เลย ตรงนี้คือลานจอดรถนะคะ
อันนี้คือเดี๋ยวเราขึ้นรถคันนี้ครับ
อ่ะเดี๋ยว
นี่เวลาลงเอารถลงอ่ะ
เอา แล้วเขาห้ามเข้าเด้อตรงนี้ยังพี่เป้
ปีเป้ก้าวเลยไม่ปลื้ม
เนี่ยเราก็จอดตรงนี้ได้เลย
ไม่เดี๋ยวเราไปจอดข้างพี่เป้แต่ว่าเดี๋ยวเรา
เข้าทางโน้น
ไปเวียนให้ถูกศรนะคะ สำคัญมากนะคะ ทุกคนห้ามย้อนศรนะคะ เพราะว่าถ้าคนอื่นเขามาทางตรงเนี่ย มันจะสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นนะคะ
แต่มีรถคันหนึ่งย้อนเลยนะคะ
จอดรถที่ลานจอดรถเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็นั่งรถกอล์ฟนะคะ ในการ ไปยังห้องพักของเรานะ เราจองแบบพูลวิลล่าไปนะคะ มี2ห้องนอนแล้วก็1ห้องนั่งเล่น แล้วก็1สระว่ายน้ำส่วนตัวนะคะ มันค่อนข้างไกลจากที่จอดรถนิดนึงนะ ก็เลยต้องนั่งรถกอล์ฟ ก็นานนิดหนึ่งนะคะ แต่ว่า เราสามารถที่จะเดินก็ได้นะ แต่ไกล <laughs>
แล้วก็ สามารถที่จะโทรเรียกพนักงานให้เอารถมารับได้นะคะ เมื่อเราต้องการที่จะออกไปข้างนอกเนาะ วิวด้านในก็ร่มรื่นค่ะ โอเคถึงแล้วค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ ทุกคน วันนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่โรงแรมเกรทแลนด์ค่ะ จังหวัดพังงานะคะ ห้องที่เราได้ในวันนี้นะคะ เป็นห้อง Pool Villa มาดูกันเลย เข้ามา นี่ก็คือทางเข้านะคะ ทางเข้าของเราเข้ามาดูเข้ามาดู โอเคค่ะ ตอนนี้เราถึงที่พักกันแล้วนะคะ ถึงที่ห้องแล้วนะ ในนี้นะคะก็จะเป็นวิลล่านะคะ มี2ห้องนอนแล้วก็1ห้องนั่งเล่นนะ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนเล็กนะคะ เป็นห้องนอนแรกที่แอมกับเจจะนอนกันในคืนนี้นะคะ เดี๋ยว ห้องเป็นยังไงไปดูกันเลย ตอนนี้เราอยู่หน้าห้องแล้วนะคะ เคาะประตูนิดนึง มาดูกัน นี่เลย เจนะคะ ได้ทำการอยู่ในห้องเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวถอดรองเท้านิดนึง มาค่ะ อันนี้นะคะ เข้ามาปุ๊บก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์บาร์นะคะ ก็ เอาไว้น้ำอะไรแบบนี้นะคะ วางน้ำวางแก้วอะไรแบบนี้นะ อ่ะ ซ้ายมือหรือขวามือก่อน ขวามือก่อนดีกว่าเนาะขวามือของเรานะคะ ก็จะเป็นห้องนี้เลย นี่ โอ้โห นี่คือห้องน้ำและห้องแต่งตัวค่ะทุกคน นี่เลย เข้ามานะคะ ก็จะมีกระจกบานเล็กนะคะ แล้วก็ มีที่นั่งนะ แต่บานเล็กนี่ก็ไม่เล็กนะคะทุกคน นี่กลับหลังมา นี่เลย อ่ะ มีกระจกเต็มตัวอีกแล้วนะคะผมชอบมากเลยนะคะ โรงแรมไหนที่มีกระจกเต็มตัวแบบนี้นะ นี่
ถัดมานะคะ ตรงข้ามกับกระจกเนาะก็จะเป็น ห้องเสื้อผ้านั่นเองนะคะ เป็น walk-in closet นะทุกคน โอ้โหหรูหราอลังการมากๆเลยนี่ ก็จะเป็นมีเตารีดให้นะคะ มีที่รองรีดเนาะมีร่มพอดีเลยวันนี้ฝนตกนะคะ นี่แล้วก็ มีของมีที่วางของนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่วางของเนาะแล้วก็มีลิ้นชักด้วย ไม่ใช่ลิ้นชักเป็นตู้นะคะ ตู้เซฟนะในนี้ อันนี้เป็นลิ้นชักแน่เลย ใช่ นี่ ก็จะเป็นลิ้นชักนะคะ อันนี้ก็ลิ้นชักเปล่านะ อ่ะ มี slipper ให้ด้วยนะคะ มี slipper ให้2คู่นะ แล้วก็มีรองเท้าที่เอาไว้ใส่นอกข้างนอกนะคะ2คู่นะคะ นี่เลย โอ้โห ที่สำคัญนะคะทุกคน ทุกคนคิดว่าเจยืนหันเข้ากำแพงแบบนี้เจยืนทำอะไรนะคะ มาดูกัน นี่เลย อันนี้ก็คือเครื่องชั่งน้ำหนักนะคะทุกคน ตาชั่งนะดูดิ 80 โอ้ยอ้วน <laughs> โอเค นี่ แล้วพอเราอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ นี่เลย จะเห็นกระจกนะ โอเค จบไปสำหรับ walk-in closet นะคะ ตอนนี้ก็มาที่ bathroom กันบ้างนะคะ นี่คือห้องน้ำ ตาดาโอ้โหกว้างมากๆค่ะทุกคน กว้างมากๆเลยนะคะ สิ่งแรกที่เราเห็นนะคะ ก็จะเป็นซิงค์ล้างหน้านะคะ อันนี้นะ ก็จะเป็น his and her นะคะ เป็นซิงค์คู่แบบนี้นะคะ เป็นซิงค์คู่แบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีกระจกซูมให้ด้วยนะ เอาไว้แบบ ซูมดูใบหน้าอะไรแบบนี้นะคะ นี่กระจกซูม มี ไดร์เป่าผมนะคะ แล้วก็มีปลั๊กไฟให้ด้วยนะ โอ้โห โอ้โห ดูกระจกบานนี้ทุกคน โอ้โห ใหญ่มากนะคะ ไม่มีคำบรรยายอะไรใดๆ เท่าคำว่า โอ้โห นะคะ นี่ นี่ โอ้โห โอ้โห อีกแล้ว <laughs> ทุกคนให้นับนะว่าผมพูดโอ้โห ไปกี่คำนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ห้องอาบน้ำนะ เป็น shower แล้วก็เป็นอันนี้เป็นห้องส้วมนะคะ นี่เข้ามาดูกัน นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นห้องส้วมนะคะ ชักโครกธรรมดาเนาะ แล้วก็มีที่วางของอะไรแบบนี้นะคะ นี่ โอ้โห ดูด้านหลังทุกคน อันนี้คือประตูทางเข้านะคะ ที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะคะ ถัดจากนั้นนี่ก็คือห้องอาบน้ำค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าเป็นยังไงเนาะ เราผลักเข้าหรือผลักออกเนี่ย นี่เลย อันนี้ก็จะเป็น shower นะอุ้ยแต่ไม่มี rain shower ค่ะทุกคน เมื่อก่อนเนี่ยน่าจะมีนะแอมคิดว่าแต่เขาถอดไปนะคะ โอ้โห ไม่สมประกอบแล้วหนึ่งนะ อ๋อ นู่นไง ทุกคนคะ oh my god ทุกคนเห็นเหมือนกันไหมคะ นี่คือ rain shower ค่ะ โอ้โห โอ้โห อีกแล้ว นี่ rain shower ขึ้นไปอยู่บนเพดานเลยนะคะ นี่ถ้าไม่เงยขึ้นไปนี่คือไม่เห็นเลยนะ โอ้ยคิดว่าไม่สมประกอบจะหักคะแนนแล้วนะเนี่ย อันนี้ก็ต้องให้คะแนนเพิ่มแล้วนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ดีมากเลย มันจะ feel เหมือนแบบเราอาบน้ำท่ามกลางสายฝนอะไรแบบนี้นะคะแต่คงไม่อาบให้ดูนะ ไม่ได้ <laughs> โอเค ตรงนี้ก็คือห้องอาบน้ำนะคะ ก็จะมีวิวด้านหน้าเหมือนกับห้องส้วมนะทุกคน โอเค ถัดมาด้านหลัง นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นอ่างจากุชี่นะคะ หรือเปล่า ใช่ใช่นี่ไง โอ้ทุกคน มันดีมากนะคะปรับมุมกว้างให้นิดนึงนี่เห็นไหมฝนยังตกอยู่เลยอะอ๋อ นี่ ก็จะมีชั้นวางของนะคะ แล้วก็เป็นอ่างจากุชี่นะ นี่เลยอุ้ยสวยมากๆ ที่นี่นะคะก็คือ The อะไรวะ Great Land Great Land เขาหลักนะคะทุกคน ฝนตกเสียดายมากๆเลยนะ โอเค เราได้ฤกษ์ออกจากห้องน้ำแล้วนะคะ มาถึง นี่ คุณเจ ไปนอนแหมะอยู่ตรงนั้นนะคะ นี่แล้วก็มีพี่ออนด้วยนะ คืนนี้พี่ออนนอนไหนอะ
ไม่รู้ ยังไม่รู้เป็นผีมากไม่ทราบ
อ๋อ
นอนสระว่ายน้ำ
พี่ออนบอกว่าจะนอนสระว่ายน้ำนะคะ <laughs> ตรงนี้นะคะมีโต๊ะทำงานเนาะตรงทางเข้านี้เป็นประตูทางเข้าที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็เป็นโต๊ะทำงานเนาะหลังจากนั้นก็จะมีทีวี มีโซฟาแล้วก็มีเตียงนุ่มๆแบบนี้เลย นุ่มไหม
นุ่มครับ
นุ่มเหรอ
ใช่ครับ
นุ่มเหรอ
ใช่ครับ
โอ้ยเตียงนุ่ม เตียงนุ่มมากนะคะทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาถ่ายข้างหน้าให้ดูกันนะคะ นุ่มและสูงและสวยมากทุกคนโอ้โหมุมนี้สวยมากนะคะ
นอนคนเดียวครับ
นอนคนเดียวไปเลย ที่นี่ก็คือ The Great Land นะคะทุกคนเป็นวิลล่านะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องอื่นๆอีกนะคะ
พัดลมสวย
นี่มีพัดลมด้วย นี่ โอเคสำหรับห้องนี้ก็น่าจะเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูห้องอื่นกัน มาถึงอีกห้องนอนหนึ่งค่ะ อยู่ไหม ไม่ได้ เปิดแล้ว นี่คือห้องนอนใหญ่นะคะ เราคงจะต้องพูดเสียงเบาๆหน่อยนะคะ เพราะว่าที่นี่มีเด็กเนาะ ไม่เป็นไร นี่ <laughs> เข้ามาจากประตูนะคะ ซ้ายมือขวามือก็จะเป็นเก้าอี้นั่งแบบนี้เลยนะ เป็นโซฟานะคะ นี่ก็จะมีของน้องเอย่าเนาะวางไว้นะคะ ห้องนี้จะเป็นห้องแม่อันพ่อเป้แล้วก็น้องเอย่านะคะ นี่ตามแม่อันไป อันนี้ก็จะเป็น walk-in closet นะคะ เหมือนกันกับอีกห้องนึงเนาะ แต่อันนี้ก็เหมือนขนาดเท่ากันเนาะ ขนาดน่าจะเท่ากันนะคะ แต่ห้องนี้ก็คือห้องใหญ่กว่าเนาะ นี่ อ่ะ ไปแม่อันเดินไปเข้าห้องน้ำหน่อยไป ไปดูห้องน้ำของแม่อันกันนะคะ เปิดไฟ นี่เลย ก็จะเป็นซิงค์ his and her เหมือนเดิมนะคะ นี่ สวยมาก นี่เข้ามาถึงนะ ก็เป็นซิงค์ก่อนเลยนะ ซ้ายมือก็จะมีกระจกนะคะ แล้วก็ขวามือก็กระจกนะคะ โอ้โห ห้องนี้ใหญ่และสวยมากๆนะคะ ห้องนี้น่าจะเป็น master bedroom เลยนะคะ นี่ก็จะมีกระจกสองเนาะ เมื่อกี้ห้องเล็กนะคะ ห้องเล็กเนี่ยก็จะมีกระจกแค่หนึ่งนะคะ นี่ กระจกก็จะคล้ายๆกันนะคะ ดีไซน์เหมือนกันเนาะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ นี่ก็จะเป็นห้องอาบน้ำนะคะ นี่มาดูมาดูมาดู มี rain shower เหมือนเดิม นี่ไง อุ้ยเกือบจะหักคะแนนแล้ว <laughs> นี่ตรงนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำเหมือนกันนะคะ นี่ แยกคนละฝั่งเนาะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอ่างจากุชชี่นะคะ เหมือนกันเลย นี่เลย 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 แล้ววิว สวยมากทุกคนคะ นี่เรานึกสภาพนะ เราไปนั่งตรงนั้นเนาะ โอ้โห สวยงามจริงๆค่ะ หันกลับมาก็จะมีกระจกนะ ห้องนี้เนี่ยกระจกจะเยอะมากๆเลยนะคะ ข้างๆนี้ก็จะเป็น toilet นะคะ นี่ เป็นห้องส้วมนะคะ นี่เลย ห้องส้วมสวยมากๆ สวยมากๆค่ะ ไป เดี๋ยวเราออกจากห้องน้ำกันนะคะ ออกจากห้องน้ำกัน ก็มาดู
เอย่าอยู่เอย่าอยู่
เปิดห้องน้องเอย่าหน่อยค่ะ
เอย่าอยู่แป๊บนึงครับเอย่าอยู่ เอาเอย่าอยู่
นี่ก็จะเป็นห้องนอนโอ้โหสวยมากๆมีเคาน์เตอร์บาร์ อันดับแรกที่มาถึงนะคะ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์เลยนะคะ นี่เราจะเดินเวียนซ้ายหรือเวียนขวาเวียนขวาดีกว่าเนาะ <laughs> เวียนขวานะคะอ่ะเวียนมาด้านขวานะ ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานนะคะ เหมือนกันแต่ห้องนี้เนื่องจากเป็น Master Bedroom นะคะ โต๊ะทำงานก็จะกว้างกว่าเนาะ แล้วก็มีทีวีจอใหญ่กว่าด้วย oh my god นี่ มีไฟทีวีด้วยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดินมา วิวทะเล ข้างหน้าของเราก็จะเป็นทะเลนะคะ แต่ตอนนี้ฝนตกเนาะ ทะเลก็เลยดูไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ กับหลังหันจากวิวทะเลนั่นก็คือเตียงนอนค่ะทุกคน นี่ แล้วก็มีโซฟาให้นั่งด้วยนะคะ สวยมากๆนะ Master Bedroom นะคะ แล้วก็มีเตียงเสริมนะ เตียงเสริมข้างๆนี้นะคะ จริงๆ วิลล่านี้นะก็จะพักได้ 4 ท่านนะคะ แต่เรามา 6 เนาะก็เลยต้องใช้เตียงเสริมนะคะ นี่ค่ะ เจ้าของห้องค่ะ ย่าขา
บ๊ายบา
ย่าขา
ย
โอ้ยสนุกไหมคะ
เอ๊ะ
สนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
โอ้ยเก่งจังเลย เก่งจังเลย นี่เจ้าของห้องนะคะ เอย่า <laughs> โอเคสำหรับ Master Bedroom ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เรามาถึงห้องสุดท้ายของวิลล่าแห่งนี้แล้วนะคะ นั่นก็คือห้องนั่งเล่นนั่นเองนะคะ เป็นยังไงไปดูกันเลย นี่ก็คือประตูทางเข้านะคะ ตรงกลางเนี่ยก็จะเป็นสระว่ายน้ำเนาะ หลังจากสระว่ายน้ำนะคะ ฝั่งนู้นก็จะเป็น Master Bedroom นะคะ แล้วก็ตรงข้ามกันก็จะเป็นห้องนั่งเล่นนั่นเอง หรือห้องรับแขกนะคะ มาดูกันเลย ตาดา เข้ามาปุ๊บนะคะ ก็จะมีโต๊ะทานข้าวนะคะ แล้วก็มีเครื่องครัวนะ เดี๋ยวเราพาไปดูเครื่องครัวกันก่อนนะคะ นี่เลยก็จะมีไมโครเวฟ นี่ และจานชามต่างๆนะคะ ช้อนให้มีให้ด้วยนะคะ แล้วก็แก้วน้ำกาน้ำอะไรแบบนี้เนาะ มาดูกันดีกว่าค่ะ ด้านล่างนี้มีอะไร ตู้เย็น อ่ะ ไหนตู้เย็น นี่ก็จะมีของแช่ไว้นะคะ อันนี้ก็น่าจะไม่ฟรีคิดเงินนะจ๊ะทุกคน มาดูอีกฝั่งหนึ่ง นี่ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะมีแก้วกาแฟเพิ่มนะคะ นี่ แล้วชั้นนี้ก็เป็นชั้นเปล่าเนาะ ด้านล่างก็จะเป็นพวกแก้วน้ำแก้วไวน์นะคะ นี่เลย อ่ะ ต่อมาฝั่งนี้กันบ้าง ก็จะเป็นชั้น ใส่ของนะคะชั้นเปล่า นะคะ นี่ ใส่ของได้นะคะ นี่ มาฝั่งนี้กันบ้างฝั่งนี้ ก็น่าจะเหมือนกันเนาะ ชั้นเปล่าเหมือนกันนะคะไม่เปิดละกันนี่ก็คือเคาน์เตอร์ครัวของเรานะคะ ถัดมานี่ก็จะเป็นมุม นั่งเล่นนะคะก็จะมีทีวีนะแล้วก็จะมีโซฟาตัวเล็กนะคะอันนี้จะเป็นโซฟาตัวเล็กที่เอาไว้นอนดูทีวีนะตรงนี้ก็จะเป็นโซฟาตัวใหญ่แบบนี้เลยนี่มีเจนั่งอยู่ด้วยนะคะเจเนี่ยคือแบบ เข้าทุกซีนทุกคนทำยังไงถึงจะเอานางออกไปได้คะ <laughs> ทำยังไงคะ โอเค นี่ก็คือวิวนะคะเปิดได้หรือเปล่าเนี่ยเอาเปิดได้ นี่ก็คือวิวของเรานะคะจะเหมือนกับห้อง Master Bedroom นะก็คือวิวทะเลนะคะนี่แล้วก็ด้านนอกก็จะเป็นระเบียงด้วยเนาะ เปิดยังไงป๊าป๊า เปิดยังไงอะคะ ออกได้หรือเปล่า ออกได้หรือเปล่าหรือว่าต้องออกทางข้างนอกคะแต่มันมีบานพับแบบนี้มันน่าจะออกได้นะทุกคนแอมไม่รู้เหมือนกัน ออกได้หรือเปล่า โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร น่าจะออกไม่ได้นะคะ นี่เลยนี่ วิวนะคะพี่เป้ก็เล่นน้ำไปหนึ่งกลุ่มนะคะเล่นน้ำกลางสายฝนไปหนึ่งกลุ่ม <laughs> โอเคค่ะนี่ โอเคค่ะวันนี้นะเดี๋ยวแอมจะมาบอกนะคะว่าแอมพักที่ไหนจริงๆก็บอกไปแล้วนะคะแต่ว่ามานั่งพูดคุยกันอีกทีหนึ่งเนาะ ตอนนี้นะคะเป็นเดือนเมษายนนะคะเรามาพักกันที่เกรทแลนด์นะคะจังหวัดพังงานั่นเองนะอยู่แถวๆหาดบางสักนะคะใครที่เคยมาแล้วก็น่าจะอ๋อกันนะคะแต่ถ้าใครที่ยังไม่เคยมาเนาะก็สามารถเข้าไปติดต่อสอบถามได้ใน Facebook ของเขานะคะ Great Land นะคะแต่ว่าเนี่ยไม่ได้ค่ารีวิวนะแล้วก็วิลล่าแห่งนี้ก็คือจ่ายกันเองนะคะทุกคนแต่ว่ามันสวยมากๆแล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมาตามกันนะคะไม่ต้องมาพักวิลล่าแบบนี้ก็ได้นะถ้าเกิดว่า คนน้อยอะไรอย่างนี้นะคะก็มีโซนอื่นๆให้พักเหมือนกันนะคะมีเป็นห้องเดี่ยวอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ ส่วนวิลล่าแห่งนี้นะที่แอมมาพักนะคะราคาตอนที่แอมจ่ายตอนนี้นะคะก็จะเป็น 7,100 บาทนะคะราคานี้นะโดยใช้โครงการรัฐนะคะ ใช้โครงการเราเที่ยวด้วยกันของรัฐบาลนะคะ ก็รัฐบาลเขาก็จ่ายให้ 40% เนาะ เราก็จ่าย 60% นะคะ ใน 60% นั้นเนี่ยเราก็จะจ่ายเป็นราคา 7,100 บาทนะคะ ได้ทั้งหมด 3 โซนด้วยกันนะคะ จะมีห้องนอน 2 ห้องที่เราพาไปดูนะ จะเป็น Master Bedroom 1 ห้อง แล้วก็ห้องนอนธรรมดา 1 ห้องนะคะ แล้วก็มีห้องนั่งเล่นที่เป็นมีโซฟา แล้วก็มีครัว มีโต๊ะทานอาหารที่เรานั่งอยู่ห้องนี้นะคะ 1 ห้องนะ และตรงกลางของบ้านนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ นี้เราจะมีสระว่ายน้ำส่วนตัวเป็นพูลวิลล่าเลย ส่วนพูลวิลล่าแห่งนี้นะคะ ก็จะอยู่โซนหน้าหาดเลยนะคะ เดินไปนิดเดียวก็จะถึงชายหาดเลย แต่ถ้าเป็นห้องธรรมดาเนี่ยก็คือจะอยู่โซนหลังๆไปนะคะ ก็ไกลนิดนึงเนาะ แต่เขามีรถ เขามีรถกอล์ฟนะคะ ในการบริการรับส่งพวกเรานะคะ มายังชายหาดนั่นเองค่ะ หรือว่าเราเนี่ยจะไปหน้าฟรอนต์จะไปที่รถ จะไปลานจอดรถอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็จะมีรถมารับให้นะ โดยเราสามารถกดเรียกพนักงานได้นะคะ
เออเอาไปให้สุดไปให้สุด เหมือนย้ายบ้านเลย ค่าจ้างเท่าไหร่คะน้องเสื้อแดง <laughs> เออพี่ออนมาให้กำลังใจเจนะคะ
ได้เวลาทานข้าวแล้วนะคะ เป็นข้าวเที่ยงผสมข้าวเย็นเนาะ เราก็ทำการซื้ออาหารจากด้านนอกนะคะ เป็นร้านที่แอมเคยไปรีวิวแล้วนะทุกคน เดี๋ยวจะแปะคลิปไว้ให้นะคะ ร้านรอยยิ้มที่หาดบางสักนั่นเองค่ะ Enjoy กับพวกเรานะคะ
It out. Gotta just be honest, I've been in my head. Reinforce my walls with all these hypotheticals.
บ๊ายบายนะ
When it comes to you, no one really compares. But I'm scared and I'm nervous. I don't wanna get hurt anymore. I don't want nobody else. You know that you got as hell.
โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็เล่นน้ำกันเสร็จแล้วนะคะ รอบแรกนะ แค่รอบแรก เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนะคะ เดินไปที่ทะเลกันค่ะ นี่แม่ตามมาด้วยนะ รอพี่ออนด้วยนะคะ พี่ออนไปด้วย เดินไปพลางๆนะแม่ ไปเลย นี่เราออกจากบ้านแล้วนะคะ น้องเจ
เดินนำแล้วครับ
<laughs> ไปค่ะ ไปดูทางกันดีกว่าเนาะ ถึงทะเลแล้ว ไปดูกัน
You deserve much better, and I deserve a chance at new love. I don't want nobody else. You know that you fine as hell. I got ahead of myself, finishing races I never begin. I don't want nobody else. You know that you fine as hell. I get ahead of myself.
วิ่งมา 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 เย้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 
อ่าใช่รู้ไหม
ถ่ายวิดีโอครับ ไปค่ะ ตอนนี้เรามาเดินเล่นกันที่ทะเลนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปกันเล่นๆเลย
Figure it out. Don't rush, crush, don't need to worry about it. Don't need to figure it out. Don't rush, crush, just let go. Let go. Don't need to figure it out.
ถามผมสิ
ทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ทะเล
เอาละค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ